สวัสดีค่ะ วิทยาลัยชุมชนสงขลานะคะ มีโครงการติดตามผู้สำเร็จหลักสูตรฝึกอบรมค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราได้มีโอกาสมาติดตามผู้สำเร็จหลักสูตรการสานเส้นพลาสติกที่วัดช้างคลอดกันค่ะ ซึ่งกลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มที่เรียนการสานเส้นพลาสติกนะคะ จากวิทยาลัยชุมชนจำนวน 30 ชั่วโมงนะคะ เมื่อปี 2558 ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า ก่อนที่เขาจะมาเรียนหลักสูตรฝึกอบรมกับเรานะคะ กับชีวิตหลังจากที่เขาได้เรียนหลักสูตรการสานเส้นพลาสติก จากวิทยาลัยชุมชนไปแล้วนะคะ ชีวิตเขามีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตของเขายังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราตามมาดูกันเลยค่ะค่ะ กลุ่มนี้นะคะได้มีสมาชิกที่เรียนกับเรานะคะจำนวน 27 คนค่ะ แล้วก็มีผู้จบไปทั้งหมดก็ 27 คนนะคะ คิดเป็นจำนวนร้อยละร้อยนะคะ แต่ณตอนนี้เรามาดูกันว่าในกลุ่มของเขาอะค่ะ มีสมาชิกคงเหลืออยู่จำนวนเท่าไหร่ค่ะ เชิญด้านนี้เลยค่ะ
สมอนี่เป็นชาวบ้านไม่มีการงานและไม่รู้ทำไร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวนยางมอก็ไม่มีนึกแล้วบัดสีเขาอยู่ทั่วไป คิดแล้วมอนี่เจ็บใจสมบัติอะไรมอก็ไม่มี ในใจอยากหางานทำนั่งบนงุมงำไว้ทำหรือดี ความรู้สมอไม่มีอยู่ทุกวันนี้ทุกจีแล้วมอ ว่าซื้อไอ้เมืองมันบอกว่าที่อำเภอเทพาเรามีวชช ไอ้เมืองมันก็หวังดีอยากให้โมนีได้ไปเรียนต่อ ระดับอนุปริญญาไอ้เมืองมันว่าเรียนตะบังมอ บังมอเห็นด้วยอย่างยิ่งทั้งเดินทั้งวิ่งไปที่วชช สมอข่าวไปสมัครเด็กๆมาทักว่าบังมอบังมอเอาใบสมัครมาส่งง่ายมอเขียนทั้งใดโดยที่ไม่รีรอหันไปเห็นหน้าพอแกบอกบังมอว่ายินดียินดีหลักสูตรของเราที่มีได้ความรู้ดีไม่ใช่บายอ
ค่ะ นี่นะคะคือป้าเหวียนนะคะ ผู้ ที่เป็นประธานกลุ่มหลักสูตรการสานเส้นพลาสติก แล้วก็เป็นประธานกลุ่มของเส้นพลาสติกวัดช้างคลอดค่ะ คือก่อนที่ป้าเวียนนั้นจะมาเรียนการสานเส้นพลาสติกกับวิทยาลัยชุมชนนะคะ เดิมที่นั้นป้าเวียนทำอาชีพอะไร
ป้าเวียนก็คือทำสวนนะคะทำสวนยางแล้วก็ช่วงบ่ายก็ว่างจากกว่าทำสวนแล้ว เราก็มาทำอาชีพเสริม ตรงนี้สานเส้นพลาสติก ถึงในชุมชนของเราก็ตอนนี้ก็มีสมาชิกก็ประมาณ20คนนะคะก็เลยว่าช่วงบ่ายหลังจากที่ว่าเสร็จภารกิจส่วนตัวแล้วก็คือทำเส้นพลาสติกซึ่งเป็นรายได้เสริมได้ดีมากๆเลยก็ไปออกงานไปโอท็อปไปออกบูธที่ไหนหรือว่ามีงานวัดอะไรแบบนี้พวกเราก็จะพากันมาออกบูธตรงนี้ก็เป็นรายได้เสริม
ค่ะแสดงว่าชีวิตก่อนที่ว่าจะมาฝึกอบรมกับชีวิตหลังจากที่ว่าเรียนหลักสูตรฝึกอบรมการสานเส้นพลาสติกจบไปแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาขึ้น
ค่ะพัฒนาค่ะจากที่ว่าแต่เดิมก็มีอยู่แค่สามแบบที่เราเรียนรู้มา
ค่ะ ค่ะ
ก็มาฝึกอบรมเอาตรงนี้มาฝึกจากที่ว่าเราอาจจะไปว่าพบที่ไหนที่มีแบบแปลกๆเราก็ซื้อมาเป็นครูเป็นตัวอย่างเราก็มาพัฒนาให้สมาชิกของเรามาพัฒนาฝีมือก็มามีอีกหลายๆแบบตรงนี้นะ
โดยที่สมาชิกก็ไปรวมเรียนด้วยหรือว่าป้าเวียนเป็นคนถ่ายทอดให้เขาอีกที่นึง
ค่ะ ก็จะปะเวียนส่วนมากเลยจะเวียนจะเป็นคนถ่ายทอดตรงนี้นะ
อืม
จะเป็นคนถ่ายทอดให้น้องๆให้สมาชิก ตรงนี้
ค่ะ ซึ่งทั้งสองคนนี้อาชีพหลักก่อนที่จะมาทำเส้นพลาสติกเนี่ยค่ะเราทำอะไร
ก็ทำสวนยางเหมือนกันเลยค่ะ
ทำสวนยางด้วยใช่ไหมคะถึงที่เนี้ยเพราะว่า ได้รับการถ่ายทอดแล้วแล้วก็ได้รับการเรียนหลักสูตรการสานเส้นพลาสติกแล้วก็ได้มาทำแล้วก็เอามาจำหน่ายแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะเอามาเริ่มจำหน่ายเราจำหน่ายที่ไหนคะส่วนมาก
ส่วนมากถ้าทุกวันก็คือออกบูธอยู่ที่นี่ที่ร้านของเราใช่ไหม
ค่ะ ก็คือจำหน่ายที่นา
ค่ะในสถานที่กลุ่ม
กลุ่มค่ะ
ค่ะ ที่กลุ่มแต่ในเมื่อมีงานในวัดไรเราก็จะพาไปตรงนั้นในตำบลใกล้เคียงตรงนี้ในหมู่บ้านใกล้เคียงไรเราก็ไป
ค่ะ
ตรงนี้
รายได้นะคะเพิ่มขึ้นสักเท่าไหร่ได้
เริ่ม รายได้
จากเมื่อก่อนที่ว่าเราไม่ได้ทำถึงพอว่าเราทำ
เพิ่ม
มีรายได้เพิ่มขึ้นมา
ค่ะค่ะมีรายได้เพิ่มก็
ค่ะ ต่อเดือนค่ะเฉลี่ยสักเท่าไหร่ได้
ต่อเดือน
มันแล้วแต่เดือน
ค่ะค่ะมันแล้วแต่ตรงนั้นนะมันแล้วแต่เดือนบางเดือนเราก็ขายไม่ดีแต่ถ้าว่ามีห้านมาเดือนนั้นเราก็ได้มากประมาณเลยนะ
<laughs> ค่ะ ประมาณเท่าไหร่ได้คะ สัก 3,000 4,000ถึงไหม
อ่าได้ได้ค่ะได้
อืม
ได้ตรงนั้น พอถ้ามีห้านมากเราก็ได้มากกว่าหันแล้วนะแต่คือเราจะเอาเป็นว่าวันนี้ขายเท่าไหร่นี่คือบางวันเราก็ขายไม่ได้ตรงนี้ตั้งกลุ่มมันนะแต่บางวันก็ขายได้มากตรงนี้ก็คือเอามาเฉลี่ยกันในแต่ละเดือนว่างั้นแหละ
ค่ะ อืมเอามาถัวเฉลี่ยกันค่ะ
ก็ได้ประมาณ ค่ะค่ะมาเฉลี่ยกันแต่ถ้าถามว่าวันหนึ่งได้เท่าไหร่ก็บอกให้ไม่ได้ตรงนี้เพราะบางวันถ้าไม่มีห้านเราก็ขายไม่ได้เท่าไหร่ที่แต่ถ้าเมื่อมีห้านตรงนั้นก็เราก็ขายได้มาก
ค่ะ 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 ค่ะแล้วซึ่งป้าเว้นคิดว่าสมาชิกด้วยนะคะคิดว่าพอเราสานเส้นพลาสติกนี้ได้เสร็จแล้วเราทำเป็นแล้วรูปแบบนู้นแบบนี้เราทำได้แล้วถึงเราอยากจะพัฒนาอะไรเลยให้มันแบบว่ามาใช้รวมกับเส้นพลาสติกที่เราทำเนี่ยค่ะ
คิดว่าตอนนี้นะ
ค่ะ
ก็อยากเรียนดีคูผาด
อืม
ดีคูผาดเพราะว่าเรา เป็นเส้นพลาสติกเป็นกระเป๋าอะไรอยู่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งเอาเดโคพาดมาลงเพื่อจะเป็น
การเพิ่มลายนะคะ
เพิ่มลายเพื่อจะได้เวลาไปออกบูธอะไรก็จะได้ควบคู่กันตรงนี้นะ
ค่ะ ก็อยากเรียนการ ทำเดโคพาร์ทเพิ่มเพื่อที่จะเอามาใส่ลวดลายในผลิตภัณฑ์ที่เราสานขึ้นใช่ไหมคะก็สมาชิกตอนนี้มีทั้งหมดกี่คนนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ มี20 คน
สมาชิกมี20คน
20 คน
ก็ทำได้เป็นหมดทุกคนก็คือสามารถกระจายงานกันได้หมด
ค่ะค่ะ
ค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะกลุ่มของป้าเหวียนนะคะซึ่งเป็นประธานกลุ่มนะคะมีการพัฒนาขึ้นนะคะหลังจากที่ผ่านการฝึกอบรมจากวิทยาลัยชุมชนไปแล้วนะคะอาจจะมีรายได้ต่อเดือนที่มันไม่แน่นอนนะคะแต่ว่าก็เฉลี่ยแล้วก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 2,500 ถึง 3,000 บาทก็ถัวเฉลี่ยเพราะว่าบางเดือนก็อาจจะได้มากขึ้นบางเดือนก็อาจจะได้น้อยลงนะคะถ้ายังไงก็ขอขอบคุณนะคะกลุ่ม
ค่ะ
ป้าเหวียนแล้วก็สมาชิกกลุ่มด้วยนะคะที่ให้ข้อมูลกับวิทยาลัยชุมชนสงขลานะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ให้วิทยาลัยชุมชนสงขลารับใช้หรือว่าต้องการความรู้เพิ่มเติมอะไรก็ให้แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่หรือทางวิทยาลัยชุมชนสงขลาได้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ คราวหน้านะคะเราจะมาติดตามกันนะคะว่าเราจะไปติดตามกลุ่มผู้ผ่านการฝึกอบรมจากวิทยาลัยชุมชนสงขลากลุ่มไหนกันอีกบ้างนะคะส่วนวันนี้เราขอจบการติดตามกลุ่มการสานเส้นพลาสติกที่วัดช้างคลอดไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
อร่อยเมืองเออกูขอบใจมึงเลยนั่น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 อร่อยมานี่อะไรอะเมืองเออมึงดีกับกูที่มึงหวังดีกับกูนั่นนั่นขอบใจเลย